ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญมังกรเมจิแบบนี้นะครับยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่นสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับที่ปั๊มปตทมัดกัสอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญมังกรเมจิแบบนี้นะครับยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับก็อย่างเดียวนะครับรุ่นนี้ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดแม้กระดาษทานตกได้นะครับต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเชิญค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญมังกรแบบนี้นะครับชื่อเต็มๆก็คือเหรียญมังกรเมจิของประเทศญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้เนี่ย ราคาที่รับซื้ออยู่ประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าสภาพแบบนี้ไม่มีรอยเลยนะครับเอาไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็มีผิวด้วยนะครับ เขาฝากอย่างเดียวนะครับเหรียญพวกนี้เนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่อย่าห้ามเช็ดเลยนะครับนับภาษาอะไรถ้าเราเอาแปรงไปขัดนะครับอย่างเช่น ชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าเขาอาจจะไม่ทราบว่าเห็นดำๆแบบนี้เขาก็เลยคิดว่าไม่สวยอยากจะให้มันขาวก็เลยเอาแปรงไปขัดครับถ้าเอาแปรงไปขัดเนี่ยราคาก็ ตกเลยนะครับก็ได้แค่หลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับบางคนเนี่ย บอกว่าไม่ได้เช็ดครับแต่ว่าเอา ผ้าหรือว่าเอาทิชชู่นี่เอาไปขูดเอาไปเช็ดเอาไป
ขัดแรงๆก็ทำให้เกิดเลี้ยวรอยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาไม่ได้แพงเท่ากับเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้ ถ้าเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน นะครับ เพราะว่าเหรียญดอลลาร์ราคาจะดีกว่านะครับ ราคาแพงกว่า รุ่นนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ และก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าจะขายร้านผมนี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอาราพตนะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ